คูฏคารป่ามหาวัน สถานที่จำพรรษาที่ 5 ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นสถานที่บวชภิกษุณีเป็นครั้งแรกที่เมืองไพศาลี สถานที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา และก็เป็นสถานที่มีพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานไว้ในสถูป แล้วก็มีเสาอโศกที่มีความสมบูรณ์สวยงาม นั้นเมืองไวสาลีก็มีสถานที่สำคัญก็คือสถานที่จำพรรษาที่ 45 ที่เบรุวคาม ซึ่งห่างจาก คู ป่ามหาวันนี้ประมาณ 6 กิโลนะครับ แล้วก็มีสถานที่ ปลงอายุสังขารที่ปาวาและเจดีย์ห่างจากนี้ไปประมาณ 2 กิโลนะครับ แล้วก็สถานที่ ทำสังคายนาครั้งที่ 2 นะครับ ที่วัดทรายขาว ซึ่งห่างจากนี้ไป 5 กิโล ดังนั้นแต่ละที่แต่ละแห่งที่เมืองไพศาลีก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เสด็จมาจำพรรษาที่คูฏคามป่ามหาวันนี้ แล้วก็มี นางประชาบดีโคตมีกับบริวาร 500 ได้มาขอบวช แล้วก็พอบวชแล้วไม่นานนางก็ได้สำเร็จอรหันต์พร้อมบริวาร แล้วก็เป็นผู้เลิศในรัตตัญญู แล้วก็ ต่อมานางก็ได้ขอนิพพาน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลาย นั้นแล้วก็เป็นสถานที่มีความเจริญรุ่งเรือง จะเห็นว่ามีสถูปที่เก็บอัฐิของภิกษุณีแล้วก็พระอรหันต์ทั้งหลาย มากมายนะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ มีสถูปเก็บพระบรมสารีริกธาตุ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว 235 ปี เจ้าโสมมหาราชก็ได้รวบรวม นำมาเก็บไว้ แล้วก็ไปประดิษฐานไว้ แล้วก็สร้างเสาอโศกไว้ ดังที่เราเห็นนี้ ซึ่งเป็นเสาที่มีความสมบูรณ์ สวยงาม เป็นสิงห์ตัวเดียวนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางเมืองกุสินารา นั่นก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญควรที่จะ ไปกราบไปบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุไปปฏิบัติบูชา ที่คูฏคามป่ามหาวันสถานที่ ร่มรื่น และก็เย็นสบายที่เมืองไพศาลี ที่มีความ สงบ สบาย นั้นก็เชิญทุกท่านไปปฏิบัติ ในสถานที่ แห่งนี้เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา แล้วก็สังฆบูชานำพา หลักธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติ ให้ชีวิตของเรานั้น อยู่อย่างมีความสุขพ้นทุกข์พ้นภัย <coughs> โชคดี แล้วก็นำธรรมะสิ่งดีๆไปใช้ ในชีวิตประจำวัน เราก็จะเป็นผู้ที่มีแต่ความสุข แล้วก็เข้าใจในหลักอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นำชีวิตให้พ้นภัยเข้าถึงความเป็นพระสกิทาคาคือพระโสดาบันพระสกิทาคาอนาคาหรือว่าเป็น พระอรหันต์ ตามที่เราได้ปฏิบัติตามที่เราได้ ละได้เข้าใจถึงธรรมะนั้นๆ ดังนั้นผู้ ปฏิบัติก็จะเห็นเองรู้เอง เรียกว่าเป็น ปัจจตังที่ทุกคนควรรู้